ชอบมากอายัดนี้เพราะว่ามันให้บทเรียนกับเราเยอะ มันเน้นย้ำและเตือนเราอยู่ตลอดเวลาว่าเราต้องดูแลหัวใจของเราให้ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจดีอย่างอื่นนี่มันจะตามหัวใจหมดเลย อย่างอื่นถ้ามันบกบกพร่องก็อย่าให้มันเกิดการบกพร่องที่หัวใจก็แล้วกัน เราอาจจะพิการมนุษย์บางคนอาจจะพิการพิการอวัยวะอย่างอื่น ไม่เป็นไร ถ้าหัวใจของเขายังดีอยู่บางทีนะคนที่พิการอย่างอื่นอาจจะมีหัวใจที่ดีกว่าเรา พวกเราไม่ได้พิการอะไรเลยแต่หัวใจของเราเป็นยังไง สกปรก หัวใจของเราพิการวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก เราเห็นมากมายนะครับมีตัวอย่างมากมายที่ที่ให้เราได้เห็นว่าคนบางคนตาบอดแต่ท่องอัลกุรอานได้สามสิบยุซ นะ นี่เราจะพูดยังไงกับตัวเอง คนบางคนนะตาบอดตั้งแต่เกิดแต่เป็นอุลามะใหญ่โตเป็นถึงมุฟตี ท่องหะดีษบุคอรีได้ท่องหะดีษมุสลิมได้ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้ดู ไม่ได้ดูอวัยวะภายนอกแต่พระองค์ดูที่ไหน ดูที่หัวใจเป็นหลักเพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับหัวใจให้เป็นที่หนึ่งแล้วอย่างอื่น มันก็จะตามมาเอง อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮุมรซุกนากัลบันซะลีมันมุดีมมุนีบันบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีน